ฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ยิ่งแก่ยิ่งแซ่บคือราศี ราศี ราศี เมษครับ
ราศีที่ในช่วงนี้ยิ่งแก่ยิ่งแซบได้แก่ชาวราศีเมษชาวราศีเมษอย่าลืมคุณมีความกล้าแข็งขยัน เป็นเทพประจำตัวคือเทพพระอังคารและนับตั้งแต่วันที่สามมีนาคมที่ผ่านมาจนถึงเดือนกรกฎาคมนี้ดาวเสาร์โคจรร่วมกับดาวพฤหัสบดีอยู่ในราศีมังกรเรือนกัมมะ ก็แปลว่าคุณต้อง เพิ่มความแซบให้กับตัวเองคือยิ่งแก่ยิ่งแซบหมายความว่าอย่าเฉาอย่าหมดแรงอย่าอ่อนกำลังเป็นจุดเปลี่ยน จุด เคลื่อนขับเปลี่ยนแปลงชีวิตข้อมูลนี้จะเป็นข้อมูลเพื่อการเปลี่ยนดวงชะตาชีวิตของชาวราศีเมษ ว่าการเปลี่ยนงานย้ายงานเริ่มต้นอะไรใหม่ต้องมีความหวังต้องมีกำลังใจเลิกป่วยใจลุกขึ้นสู้แล้วคุณจะแซบและเป็นจุดที่เรียกว่าได้เป็นปัสสาวะเกณฑ์มั่นคงที่สุดในรอบสามสิบปี นับจากนี้ไปเราสองปีครึ่ง นี่คือจุดเบิกฤกษ์ของดวงดาวฟ้า ที่เป็นมหามงคลผู้เกิดในราศีเมษจงอย่าเฉาเหงาหงองจงเปลี่ยนมาเป็นแซบซ่าแล้ว สำเร็จเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้ยิ่งแก่ยิ่งแซบได้แก่ชาวราศีเมษฟันธงครับ